โอ้ย
ไม่ได้ปลาไปเผากินเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแกงวันนี้เรามาอยู่
จะรีบไปไหนล่ะ
ยังไม่แดงวะเนี่ย
กับ ที่ไหนนะ พิซซ่า
ตะรีบไปไหนตะรีบไปไหน
ก็คือ ตกปลากันมาแล้วไม่ได้สักตัว
ไออีก ไออีก
อะไร ก็คือมัน ไง มืดอะเออ
ไอ้ตัวนี้มันอะไรมัดมาวะ เออมีตัวมัดมาไปไหนแล้ววะ
โอ้มองเห็นวิวสวยๆ
ตัวนู้น
เอ้ยมันจะอยู่กับร่มอ่ะสีขาวๆอ่ะเขา
โอ้โ
หายไปแล้ว
ไปออกอ่ะ
ห
เจอไปปิวมาพัน
ชัดเลยนะฮะนี่
มี
อันนี้ก็
ยังวงไว้ดูยังวงดิ
แม่แม่ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่เขื่อนอะไรแม่
ก็หายังวงนี่ยังวงวะ
เขื่อนอะไร
งูตอนแรกวางอยู่บนกระติก
แม่เขื่อนห้วยป่าเราวะ
อ่ะเพื่อนปลาเรา
อ๋ออยู่เขื่อน
อ่างเก็บน้ำป่าเรา
อยู่เขื่อนป่าเราอ่างเก็บน้ำป่าเรานะฮะ ฮะเขื่อน
ไอ้ที่มีป่ะ
คือเพิ่งมาครั้งแรกนะฮะ
ยังวงดิยังวงอ่ะ
งูให้พ่อดิ
พ่อยางวงมันอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไปแล้ว ตอนนี้ดูทางนี้มีป่ะ
มีเส้นไหม
อืม นี่คือเราไม่ได้ถ่ายตอนที่เราตกปลา ไม่โดน
ไปกินไปกินไป รับเยอะ
ว่าแล้วก็นอนเล่นนะ
หาแล้วรับอยู่
คือตกปลาที่เป็นความที่ มันยังไงเนี่ย มันลำบากมากอะ
ไม่ตกมากเลย
ลำบากมากอะ เพิ่งตกไปครั้งแรกนะก็ลำบาก
ธรรมดาก็ไปเจอเจอตัวหาครั้งแรกก็ถึงเดือนเลย
คนแม่เขาก็นั่งเล่นแท็บ แม่ยิ้มหน่อย
ไม่ทำมาสิบปีพ่อ
<laughs>
ถูกเลยเนี่ย
มันเอาลงแล้วนะ
ฟังเบ็ดไม่เป็นเลยอ่ะพ่อก็เลือกฟื้นจำใหม่
มันเอาลงอ่ะ
ไหนไหนไหน
แล้วก็ดังเพราะคลิปนี้แม่ได้ดัง
<laughs> มันก็เป็นขนาดนั้น
อ่าตามกันไปเด้อ จีจังนี่ใส่ดิ
ว้า ขี้เกียจ
เอามัน
จังนอนอยู่ตรงนี้
ลูกแท้ปลาไม่ได้เผากินเลย
เอาเผาแล้ว
<laughs> ปลาไปได้เผาแล้ว
เออมา เอาเอาไอ้เนี่ยมาทางนี้
เผาแล้ว
นี่อันนี้ก็มาทางนี้มาฝั่งนี้ โอ้อันนี้มาฝั่งนี้ไอ้เชือกนะ
โอ้ย
มันที่ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวก็เออ
อืมมันน่า
ขวางอยู่นะเออ
ทัส แสงเกง
ไม่ได้ไปอยู่ฝั่งนู้นมามาไม่ได้ไม่มัดไม่ได้
นู่ ดูวิว
ลองดูมาสิ
สวยๆงามๆ
เออ
ขายมัน ตรงนู้น
หน้าดำไหมเนี่ย หน้าดำขึ้นไหมเนี่ย
โอ้ยน้ำปีเลย
ไปถาม
ให้ดามอ่ะ
มาไปตามไปเด้อแล้วก็คือใจใจ
โอ้ย
เอาไปเนี้ย
คลิปนี้ก็จะสั้นนะฮะ
รู้สึกว่าจะเอาไปเบา
แค่ไม่กี่นาที
หนักแล้วเนี่ยลงมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวหาเชือกทำก่อน
ฮะ รู้สึกว่าจะไปเอาเอาไปเบาเหลือเกินพ่อแก
พ่อเอาไปโคตรเบาอ่ะพ่อ ดู ดูของที่คุณพ่อถือ ดึงดึง พ่อเขาเสียส่งอ่ะพ่อ เอาเบามากเลยเอาให้ลูกเมียดัก
โอ้ย
ไปซะละเอาที่ตกเอาที่ตกปลาสองอันกับที่ล่ม ดูฮะพ่อเขาถือแค่นั้นนะดูของที่เราต้องยก
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยล่ะ
เดี๋ยวกูเช็ค เดี๋ยวกูเช็ค ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเช็ค
ดึงดึง ครับ งั้นก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนฮะ
ได้เดี๋ยวกู
สวัสดีครั
คิว
บเท้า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 แม่เท้าเท้า กู้